7 อันดับมือถือรุ่นใหม่ที่น่าซื้อน่าใช้ประจำเดือนกันยายนปี 2022 ในงบไม่เกิน 20,000 บาทฉบับรวดเร็ว เร่งรัดและรีบร้อนมากๆ ในเวลาไม่เกิน 7 นาที รุ่นแรกอันดับที่ 7 ของวันนี้ก็จะเป็น vivo V25 5G จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอ AMOLED Refresh Rate 90 Hz Android เวอร์ชันล่าสุด ให้หน่วยความจำภายในมาเยอะมากๆถึง 256 กิก นอกจากนี้ก็ยังมี CPU ที่ค่อนข้างแรงอย่าง Dimensity 900 5G และที่เป็นจุดเด่นมากๆก็คือ คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซล โดยจะมีราคา 14,999 บาท น่าจะถูกใจคนที่เป็นแฟนมือถือของ vivo หรือคนที่ชอบถ่ายรูป คนที่ชอบถ่ายเซลฟี่ อยากได้มือถือ vivo ที่สเปคดี หน่วยความจำเยอะ เก็บรูปได้เยอะ เก็บรูปได้เหลือๆ มี CPU ที่ค่อนข้างแรง ใช้งานทั่วไปได้ลื่น เล่นเกมได้ดี มีฟีเจอร์กล้องมาให้เล่นเยอะมากๆ ถ้านี่เป็นสิ่งที่ต้องการ ก็ไปหาซื้อมาใช้งานได้เลย vivo V25 5G อันดับที่ 6 Nothing Phone 1 จุดเด่นก็คือเป็นมือถือรุ่นแรกของ Nothing Phone ที่มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED Refresh Rate 120 Hz ขนาดหน้าจอ 6.55 นิ้ว มีขอบหน้าจอที่บางเท่ากันทั้ง 4 ด้าน Android เวอร์ชันล่าสุด ให้หน่วยความจำภายในมาค่อนข้างเยอะถึง 256 กิก มีลำโพงคู่ ทนน้ำทนฝุ่น IP53 มีลำโพงคู่แบบสเตอริโอ ที่เป็นจุดเด่นและก็จุดขายหลักๆ ก็คือเส้นไฟ LED ด้านหลังของตัวเครื่อง ที่กระพริบตามเสียงหรือว่าตามการแจ้งเตือนได้ โดยจะมีราคา 18,900 บาท สำหรับสเปคภายในที่ให้มาอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ก็ทดแทนมาด้วยการออกแบบดีไซน์ สเปคโดยรวมที่ให้มา ทั้งในเรื่องของกล้องในเรื่องหน้าจอระบบชาร์จแบตเตอรี่อะไรต่างๆ นานา ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคาสำหรับใครที่ชอบในการดีไซน์ ใครที่ชอบในเส้นไฟ LED ของรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ อันดับที่ 5 Oppo Reno 8 5G จุดเด่นก็คือหน้าจอ AMOLED 6.4 นิ้ว refresh rate 90 Hz หน่วยความจำภายใน 256 กิกกล้องหน้า 32 ล้าน และมี CPU ที่แรงมาก ๆ อย่าง Dimensity 1300 5G นอกจากนี้ก็ยังรองรับชาร์จเร็วที่เร็วมาก ๆ ถึง 80 วัตต์ ราคา 19,990 บาท ใครที่ชอบมือถือของ Oppo ชอบในการดีไซน์ของรุ่นนี้ หรือเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายเซลฟี่ อยากได้มือถือ Oppo รุ่นใหม่ที่ให้สเปคมาคุ้มค่ากับราคา CPU แรง หน่วยความจำเยอะ ถ่ายรูปดี ถ่ายเซลฟี่สวย และชาร์จแบตเตอรี่เต็มเร็วมากๆ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อันดับที่ 4 Realme GT Neo 3 โดยจะมาพร้อมกับจุดเด่น โดยหน้าจอ 6.7 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ AMOLED 120 Hz เป็น Android เวอร์ชันล่าสุด หน่วยความจำภายใน 256 กิก มีลำโพงคู่ รองรับระบบชาร์จเร็วที่เร็วมากๆถึง 80 วัตต์ มี CPU ที่ค่อนข้างแรงอย่าง MediaTek Dimensity 8100 5G โดยจะมีราคา 18,900 บาท จะเหมาะกับคนที่อยากได้มือถือสเปคแรง หน้าจอดีลำโพงดัง รองรับชาร์จเร็วถึง 80 วัตต์ หน่วยความจำเยอะ เป็นมือถือรุ่นใหม่ และให้สเปคมาคุ้มค่ากับราคา ถ้านี่เป็นสิ่งที่ต้องการก็ไปหาซื้อมือถือรุ่นนี้มาใช้งานได้เลย สำหรับอันดับที่ 3 ของวันนี้ก็จะเป็น Samsung Galaxy A73 5G จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอ Super AMOLED 6.7 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz Android เวอร์ชันล่าสุด จุดขายหลักๆ ก็คือกล้องหลัง 4 ตัว ตัวหลักความละเอียดสูงมากๆ ถึง 108 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล กันน้ำกันฝุ่น IP67 มีลำโพงคู่ และมีราคา 15,650 บาท รุ่นนี้จะเหมาะกับคนที่อยากได้มือถือหน้าจอดีลำโพงดัง รองรับการทนน้ำทนฝุ่น มีกล้องความละเอียดสูงมากๆ เป็นคนที่ชอบถ่ายวิดีโอ เป็นคนที่ชอบถ่ายรูป อยากได้มือถือที่ถ่ายวิดีโอได้ดี มีระบบกันสั่น ถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ถ้านี่เป็นสิ่งที่ต้องการ ก็จัดตัวนี้ไปใช้งานได้เลย แถมยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เล่นเกมได้ค่อนข้างดีด้วย อันดับที่ 2 Realme GT Neo 3T สำหรับจุดเด่นของรุ่นนี้ ต้องบอกว่ามีมาให้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ AMOLED Refresh Rate 120 Hz Android เวอร์ชันล่าสุด และมี CPU ที่แรงมาก ๆ อย่าง Snapdragon 870 มีระบบสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ และมีราคา 12,990 บาท สำหรับใครที่อยากได้มือถือไปเล่นเกม อยากได้มือถือไปกดงานขับ Grab ต้องการรุ่นที่มีคุณภาพหน้าจอค่อนข้างดี ความสว่างหน้าจอสูง รองรับระบบชาร์จเร็วที่เร็วมากๆ มี CPU ที่ค่อนข้างแรง เล่นเกมได้ลื่นใช้งานได้ดี ในราคาที่ไม่สูงเกินไป รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆเลย อันดับที่ 1 หรือว่ารุ่นสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น Xiaomi 12 ก็เป็นมือถือระดับตัวท็อปหน้าจอเล็กของ Xiaomi ที่มาพร้อมกับจุดเด่น ด้วยหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.28 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz รองรับเทคโนโลยีหน้าจอหลาย ๆ อย่างสมกับที่เป็นมือถือตัวท็อปเลย Android จะเป็นเวอร์ชันล่าสุด CPU แรงที่สุดของ Android อย่าง Snapdragon 8 Gen 1 ให้หน่วยความจำภายในมาเยอะมาก ๆ ถึง 256 กิก กล้องหน้า 32 ล้าน มีสแกนนิ้วใต้จอ มีลำโพงคู่ รองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G รองรับการชาร์จเร็ว 67 วัตต์ และรองรับชาร์จไร้สายอีก 50 วัตต์ ราคา 17,599 บาท รุ่นนี้จะเหมาะกับคนที่อยากได้มือถือระดับตัวท็อปที่มีขนาดหน้าจอไม่ใหญ่เกินไป แต่ก็มีสเปคภายในที่สูงมากๆ ใกล้เคียงกับตัวท็อปมากๆ ทั้งในเรื่องของกล้องหน้า ในเรื่องของหน้าจอ ในเรื่องกล้องหลัง ลำโพง ระบบชาร์จเร็ว การออกแบบดีไซน์ และมี CPU ที่แรงที่สุดของ Android ในปัจจุบัน ถ้าจุดเด่นที่รุ่นนี้ให้มาตอบโจทย์กับความต้องการ ก็ไปหาซื้อรุ่นนี้มาใช้งานได้เลย ใครที่สนใจรุ่นไหนที่เอามาแนะนำก็ไปหาดูกันได้ตามห้างตามร้านตามศูนย์บริการ หรือตามร้านขายมือถือทั่วไป ถ้าห้างใกล้บ้าน ร้านใกล้บ้านไม่มีขาย ก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย แต่ละร้านที่เอามาแปะไว้ใต้คลิปก็เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของแต่ละแบรนด์ เชื่อถือได้และขายของแท้ทุกร้านเลยสำหรับวันนี้ก็ฟันดี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม